สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง CV League ซึ่งวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็ไทยเนี่ยจะเจอกับเวียดนาม ความเคลื่อนไหวก่อนเกมเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจครับนักของทางฝั่งวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยต้องเช็คอาการของบีมพิมพิชยากกรำกันสักนิดหนึ่งว่าพร้อมหรือเปล่าเพราะว่าทางโค้ชเขาให้สัมภาษณ์เมื่อวานครับว่ามีอาการป่วยไม่สบายก็ต้องให้แพทย์ก็คือแพทย์เนี่ยก็จะให้ทานยาเราก็ต้องเช็คอาการเนี่ยว่าจะทันหรือไม่แต่ว่าทางโค้ชก็บอกนะครับว่ามีแผน2แล้วก็คือให้โมเม <laughs> เขาก็เล่นตำแหน่งบีหลังแทนก็คือเป็นตัวสำรองของทางพิมพิชยาอยู่แล้วนะครับก็คือโมเมเนี่ยสามารถทดแทนกันได้ถ้าดูแมตช์ในตั้งแต่สนามแรกสนาม2หรือแม้กระทั่งไป CV League 2024 เนี่ยโมเมเนี่ยสถิติการตบเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแต่ว่าพูดถึงเรื่องของเกมรับการยืนตำแหน่งเนี่ยอีกนิดนึงสำหรับโมเมในเกมรับอาจจะยังสู้บีไม่ได้โดยปกติเนี่ยบีหลังจะเกมรับไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับก็แต่บีมเนี่ยก็ไปฝึกที่ญี่ปุ่นมาโมเมก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆประสบการณ์ก็จะทำให้เธอเก่งขึ้นนะครับแต่เรื่องของเรื่องครับแหมทางฝั่งเวียดนามค่อนข้างคึกคักเลยยิ่งได้ข่าวว่าบีมพิมพิชยาเนี่ยอาจจะต้องเช็คฟิตสักหน่อยว่าจะไหวหรือเปล่าอาจจะหายทันไหมอะไรยังไงเนี่ยเขายิ่งเริ่มมั่นใจนะครับว่าโอ้ยโอกาสมาแล้ว <laughs> ด้วยความที่บิ๊กเตียนเนี่ยกำลังคึกเลยแล้วก็ฟอร์มกำลังแรงล่าสุดให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐว่าถ้ามีโอกาสก็อยากไปพิสูจน์ตนเองที่ลีกต่างประเทศแหมแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนี่เตรียมเชียร์นะครับว่าให้ไปเล่นเลยเดี๋ยวจะติดตามเพราะว่าลีกต่างประเทศในมาตรฐานทุกอย่างเขาคือเป็นลีกมืออาชีพเขาจะตรวจร่างกายหรืออะไรต่างๆมันชัดเจนถ้าเกิดว่าบิ๊กเตียนสามารถเล่นลีกต่างประเทศได้เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าโอเคเขาเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่า เชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลที่เคยดูบิ๊กเตียนเล่นไม่ว่าจะเป็นของคาซัคสถานของฟิลิปปินส์อินโดนีเซียหรือของไทยรวมไปถึงแฟนวอลเลย์บอลชาติอื่นที่เคยดูใน AVC Challenge ครับซึ่งเขาถ่ายทาง Volleyball World เนี่ยก็จะได้ยอมรับกันสักทีเพราะว่ามันจะมีเอกสารมีการตรวจเป็นมาตรฐานเลยว่าโอเคผ่านตามนี้แต่ถึงแม้เวียดนามจะไม่มี 4T ต้องบอกว่าไม่เป็นผลนะครับไม่มีผลอะไรแต่อย่างใดเนื่องจากว่า 4T ถ้าลงสนามพร้อมบิ๊กเตียน 4T ก็รับบอลแรกไม่ได้หรือถ้ามีเกี่ยวจริงเอาเกี่ยวจริงลงพร้อมกันเลยเขาเคยเอามาลงแล้วในนัดที่เจอเช็คนะครับปรากฏว่าเดี้ยงเจอเช็คอัด3เซตเลยแล้วก็เอาลงเจอไทยในตอนที่ ในตอนขออภัยครับตอนเอาเจอฟิลิปปินส์ในตอนสนามแรกก็เกือบเดี้ยงเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกี่ยวจริงเนี่ยก็รับบอลไม่เชิงว่าดีนักเขาเป็นบีหลังนะครับบิ๊กเตียนก็ <laughs> เป็นบีหลังเหมือนกันบิ๊กเตียนเนี่ยไม่รับบอลแรกอยู่แล้วนะครับถ้าเอาโยกเวียดนามถ้าเวียดนามโยกเอาบิ๊กเตียนมารับเป็นมารับบอลแรกบ้างอาจจะทำได้เป็นบางครั้ง CT ก็บอลแรกไม่ดี3คนนี้บอลแรกไม่ดีสักคนเลยนะครับดังนั้นต้องเลือกความสมดุลก็คือเอาทางของเจนตูลินแล้วก็วีที่นุควินมาซึ่งก็เกือบเดี้ยงเหมือนกันตอนเจอไทยในเซตแรกนะครับไทยนี่อัดขาดเลยเพราะว่าก็เขาพยายามเอา 4T ลงแล้วก็อาจจะมีของ ทางเจนตุลินมาช่วยรับเสิร์ฟคือเกมมันไม่สมดุลนะครับมันไม่ได้เกี่ยวว่า 4T บุกได้หรือไม่ได้คือเวียดนามก็อ้างว่า 4T นี่ไม่สมบูรณ์ถ้าสมบูรณ์นะเราได้ลงเนี่ยโอ้รับรองชนะไทยแน่คือมันก็จะไม่ได้ตั้งแต่บอลแรกนะครับถ้าเกิดบอลแรกรับแล้วหลุดแล้วก็เสียเอสไปเรื่อยๆเนี่ยเกมมันก็จะฟอร์หมดโมเมนตัมหรือบรรยากาศในทีมมันก็แย่ดังนั้น ถ้าเกิดจะให้ 4T กับบิ๊กเตียนลงพร้อมกันมันไม่มีทางนะครับต้องเป็นตัวสำรองของกันและกันใครเป็นตัวหลักตัวจริงก็จะคล้ายๆกับคาราคูดกับวากัสซึ่งทางโค้ชซันตาเลรี่พยายามเอาลงแล้วมันไม่ได้นะครับสุดท้ายก็ต้องมาเป็นตัวสำรองทางคาราคูดก็เป็นสำรองวากัสดังนั้นตำแหน่งที่ถูกต้องเหมาะสมของ 4T ก็ตามนี้แหละก็น่าจะหมดโอกาสลงหรือมีโอกาสน้อยหรืออาจจะได้ลงในบางนัดในนัดที่อยากจะเปิดเกมลุกเยอะๆหรือถ้าเกิดว่า 4T ไปเล่นที่ลีกต่างประเทศแล้วเกมรับบอลเสิร์ฟดีมากขึ้นเนี่ยนั่นแหละครับอันนั้นน่าจะน่ากลัวจริงเพราะว่านั่นหมายความว่าเขาจะสามารถเอา 4T มารับบอลเสิร์ฟได้แล้วก็สามารถบุกได้เช่นกันแต่ตอนนี้ จากสถานการณ์ของไทยทางเวียดนามเขามั่นใจเลยนะครับว่ามีโอกาส <laughs> มีโอกาสก็คืออาจจะไม่ 100% แต่เท่าที่ดูที่เขาทำผลสำรวจเนี่ย ประมาณ 70% เลยที่เขามองว่าเขามีโอกาสชนะทีมสาวไทยเพราะตอนนี้ก็ด้วยอะไรต่างๆมันเป็นธรรมดานะครับเพราะว่า อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของความเป็นจริงหรือหน้างานหรืออะไรต่างๆสมมุติเราไปถามแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยว่ามีโอกาสไหมไทยก็มีโอกาส <laughs> แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็ต้องบอกนะว่าไทยมีโอกาสมากกว่าเวียดนามถ้าไปถามแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามก็ต้องบอกว่าของเขามีโอกาสมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบกลางๆเลยนะครับเราก็ยังมีโอกาสมากกว่าอยู่ดีเราก็ไปคว่ำเขาในบ้านแล้วเซตที่เราเล่นแย่มากๆแย่มากๆ2เซตเลยนะครับเซต2เซต3เราก็แพ้เขาเพียงแค่2แต้มดังนั้นถ้าเราเล่นตามระบบของตัวเองเหมือนที่เพียวพูดนะครับเล่นตามระบบเล่นก็ลดความผิดพลาดเล่นแบบนี้มันก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเราก็น่าจะสามารถเอาชนะเขาได้อาจจะ3เซตรวดหรือไม่ก็ 3-1 อันนี้ก็ต้องติดตามกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ